สักนิดหนึ่งแหมเมื่อกี้เด้งกันหน้าดูเลยนะ
ซับเหงื่อซับหน้าดีกว่า
เออโอ้อันนั้นไม่ดีเนาะ
เออ ซับใครนี่แสดงว่าเป็นขี้โคลน
เออนะฮะก็ระมัดระวังกันด้วยนะขึ้นลงไปดีนะพื้นที่ค่อนข้างลื่นเลย
อย่าไปแซวเดี๋ยวเขาลื่น
อันนี้ อ่าอะจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ ท่าเยอะเหลือเกินนะคุณเอ้ย นะขอบคุณกันด้วยกับทีมงานสาวสวยนะผมก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะให้ได้รับสนุกกันสักหนึ่งรอบแล้วก็ลงไป หรือว่าอยากได้ร่วมสนุกกันแบบยาวๆแล้วก็สามารถบอกพวกเรากันได้สักนิดหนึ่งแหมเมื่อกี้เด้งกันหน้าดูเลยนะ
ซับเหงื่อซับหน้าดีกว่า
เออโอ้อันนั้นไม่ดีเนาะ
เออ ซับใครนี่แสดงว่าเป็นขี้โคลน
เออนะฮะก็ระมัดระวังกันด้วยนะขึ้นลงไปดีนะพื้นที่ค่อนข้างลื่นเลย
อย่าไปแซวเดี๋ยวเขาลื่น
อันนี้ อ่าอะจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ ท่าเยอะเหลือเกินนะคุณเอ้ย นะขอบคุณกันด้วยกับทีมงานสาวสวย นะผมก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะให้ได้ร่วมสนุกกันสักหนึ่งรอบแล้วก็ลงไป หรือว่าอยากได้ร่วมสนุกกันแบบยาวๆแล้วก็สามารถบอกพวกเรากันได้
สิบเก้ากันยายนสองห้าหกแปด
เดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งดมหอยควายควายก็และเล็บยา ร้องโอบอยู่กลางนาเสียงเขียนร้องจ้า เวลาคนหา เขียดร้องเพราะ โอ้โหร้องจ้า นกน้อยบินจรนกเขาคืนพรก็ตอนจะคำลงทุ่งละพัดโชยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำในลำประโด
ให้สาวๆค่ะขึ้นมาเต้นได้นะครับ ได้ค่ะ
นกกระยางยังเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโก นั่นปูน้ำร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำกระโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรื่องรองขาวรวงสีทองทองสวัยชูช่อ นั่นท่านใดเราเอ็นชยกโยเสียงก็ไผ่สีซอฟังเป็นเพลงกล่อม หายใจบอกได้รวดเนื้อทองมาขี่หลังควายชมพู ผมคมสันทั้งหมดยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยาม ทองออกไหลชูช่อ นั่นทางไทยจะไทยยกยอเสียงก่อไผ่สีซอเป่าเป็นเพลง มันไม้ใจปองคุณนายนวลเนื้อทองมาคือดังควายลงทุ่ง คงคงทันละทั้งเหมือนกันบึงเต็มเอาหัวข้างคนคนละควายไม่ยากเย็น อา อา จากงานนาต้องเวลา เย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าช่วยเดินเล่นพอขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเพียง
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมให้สาวๆด้านหน้านะครับได้
เออ
ลงไปซับเหงื่อซับไคลกันสักนิดหนึ่ง
ครับผมครับผม
แหมเมื่อกี้เด้งกันหน้าดูเลยนะ
เออซับเหงื่อซับหน้าดีกว่า
เออโอ้โหมันอันนั้นไม่ดีเนาะ
เออ ซับใครนี่แสดงว่าเป็นขี้โคลน
โอ้ เออนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับขึ้นลงเวทีนะครับพื้นที่ค่อนข้างลื่นเลย
ครับผม อย่าไปแซวเดี๋ยวเขาลื่น
อันนี้ อ่าอาจุ๊บอาจุ๊บอาจุ๊บ
เออ
ท่าเยอะเหลือเกินนะแม่คุณเอ้ย นะขอบคุณกันด้วยกับทีมงานสาวสวย
ครับ ครับผม
นะผมก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะครับให้ได้ร่วมสนุกกันสักหนึ่งรอบ
ครับผม ใช่แล้ว
นะแล้วก็ลงไปพักเหนื่อยนะครับหรือว่าอยากได้ร่วมสนุกกันแบบยาวๆ
ครับผม
นะก็สามารถบอกพวกเรากันได้